ศาสนาอิสลามเก่าแก่ที่สุด เก่าแก่ได้ไงอะครับ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสองคริสตศักราชสองพัน สองพันเก้า ฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบฮิจเราะห์หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ เรานับที่นบีมูฮัมมัดนะ ถ้าเรานับที่นบีอาดัมนี่ อิสลามิกศักราชอิสลามิกศักราช อิสลามิกศักราช ตั้งแต่นบีอาดัมหมื่นห้าไม่มากกว่าเพื่อนไป แต่ที่เราที่เรามานับน้อยกว่าเพื่อนเพราะเรามานับที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะนั้นอิสลามเก่าแก่ที่สุดอิสลามคือศาสนาที่ยอมจำนนในพระเจ้าองค์เดียว นั่นเรียกว่าอิสลามเพราะฉะนั้นมีมาตั้งแต่อาดัมมนุษย์คนแรกนะครับ อิสลามคือศาสนาของบรรดานบีต่อเลยเนาะ มุสลิมคือมุสลิมคือชื่อที่ถูกขนานขนานนามมาแต่เดิม วะซัมมากุมุลมุสลิมีนะมินกับลวะฟีฮาซาอัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานบอกว่าชื่อมุสลิมเนี่ยแปลว่าผู้ที่ยอมจำนนต่อแล้วอย่างต่อพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงเนี่ยถูกขนานนามมาก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ในยุคของนบีก่อนๆแล้วจนกระทั่งในคัมภีร์กุรอานด้วย อิสลามเผยแผ่ได้รวดเร็วที่สุดในโลกทั้งอดีตและปัจจุบัน ตอนนี้มีพี่น้องมุสลิมทั่วโลกเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน แปดร้อย บางคนบอกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านคนทั่วโลก แต่น่าเสียดายนะ ยิวประมาณไม่ถึงสี่สิบล้าน มันทำลายพี่น้องมุสลิมปาเลสไตน์โดย แปดพันแปดร้อย ล้านคน ทำอะไรไม่ได้ สงสัยจะเถียงกันเรื่องกระดิกนิ้วนี่แหละ จนกระทั่งไม่มีเวลา อิสลามมีผู้ อะไรเนี่ยนับถือมากที่สุดในโลกก็ไปแล้วอิสลามเป็นศาสนาที่ครอบคลุมและสมบูรณ์ทุกเรื่อง อิสลามสอนทุกเรื่องนะ เรื่องของการเรียนรู้ในอิสลามหมดอาทิตย์ที่เราเรียนเรียนอยู่ อัลลอฮ์ว่ากุลลกานัลบะรุมิดาลันลิกะลิมาติร็อบบีละนะฟิดัลบะรุกับลอันตันฟะกะลิมาตุร็อบบี วะลาจินาบิมิสลิฮิมะดา และอีกอายะหนึ่งที่มีความหมายว่าถ้าเอาฟ้ามาเป็นกระดาษ เอาต้นไม้มาเป็นปากกา เอาน้ำทะเลมาเป็นน้ำหมึก ใส่เข้าไปในปากกาและเขียนความรู้ของเรา บนฟ้าซึ่งเป็นกระดาษ ความรู้ที่เราเขียนนั้นจะหมดเสียก่อน ไม่ใช่ ฟ้ามันจะเต็มไปจะเต็มเสียก่อนที่ความรู้ของเราจะหมด แม้ว่าเอามาเพิ่มอีกเจ็ดทะเลแล้วนะ ที่มีอยู่แล้วไม่พอเอามาเพิ่มอีกเจ็ดทะเลเป็นน้ำหมึกเขียนความรู้ของเราบนแผ่นฟ้าฟ้าเต็มเสียก่อนที่ความรู้จะหมดการปากกาที่เราใช้นี่ไม้ในโลกนี้หมดเสียก่อนที่จะบันทึกความรู้ของเราหมด เรื่องดวงตาเรื่องเดียวเขาทำด็อกเตอร์ได้ด็อกเตอร์ทางด้านดวงตายิ่งด็อกเตอร์เท่าไหร่ยิ่งเรียนสูงเท่าไหร่ยิ่งเรียนเรื่องน้อยเท่านั้น ตอนแรกตอนอยู่ม ห้า ม หก เรียนเรื่องคน สรีระทั้งหมดพอโตขึ้นเข้ามหาลัย เรียนอะไร หูคอจมูก พอทำด็อกเตอร์คอ เอ๊ะเอ๊ะแล้วทำไมอ่ะอ้าวตอนแรกเรียนกว้างๆก่อน คือกว้างเรียนกว้างไม่ลึก พอตอนหลังเรียนแคบแต่ลึก และเรื่องดวงตาเรื่องเดียวเขียนหนังสือกี่เล่มถึงจะจบเรื่องดวงตา เรื่องคออีก นี่เรื่องมนุษย์อย่างเดียวนะยังไม่ได้พูดถึงเรื่องสุนัขเลย ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นเลยไม่ได้พูดถึงเรื่องกบ ไม่ได้พูดถึงเรื่องมดดำยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของสัตว์ตัวเล็กๆว่ามันมีชีวิตอยู่กันได้อย่างไร ลำไส้มันอยู่ตรงไหน เราดูตัวมดแดงพุงมันใหญ่โตเอวมันเล็กนิดเดียว มันกินยังไงมันไปยังไง ใครเป็นคนประดับประกอบมันเข้าทำไมมันมีเยอะเหลือเกินในรังรังหนึ่งเป็นล้านล้านตัว ใครทำได้บ้างนี่ถ้าหากว่านักวิทยาศาสตร์ในโลกนี้มารวมตัวกันแล้วมาทำมดสักตัวทำกันได้ไหมเนี่ยฮะ ทำได้ไหมทำมดสักตัวไม่ได้แล้วใครทำไม่รู้เลยคนทำจะต้องเป็นนักออกแบบดีไซเนอร์สุดยอด The greatest designer ดีไซเนอร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด เอาไหมผมให้กระดาษคนละแผ่น ปากกาคนละอัน คนละด้ามวาดภาพสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่งเราจินตนาการออกมาเราดีไซน์แบบออกมาอย่าให้ซ้ำกับของที่มีอยู่แล้ว เอาเขียน พอเขียนออกมาแล้วอย่าให้ซ้ำของที่มีอยู่แล้วนะเพราะของที่มีอยู่แล้วมันไม่ซ้ำนะงูมันไม่ซ้ำกับปลานะงูมันมีลักษณะของมันเรานึกออกไหมว่าอะไรที่มันไม่ซ้ำเราจะทำสร้างขึ้นมา create ขึ้นมาเราเป็น creator นักออกแบบดีไซเนอร์ขึ้นมาสักคนหนึ่งออกแบบแล้วก็ทำมัน อ่ะหลังจากนั้นสมมติได้มีอยู่คนหนึ่งในนี้เขียนภาพออกมาไม่เหมือนกันสักอย่างเดียวในโลกนี้ ผมก็จะสั่งต่อว่าคุณไปหาเนื้อมาสิมาทำให้เป็นตัว อย่าเอาเนื้อที่มีอยู่แล้ว แล้วเธอไปในตลาดเธอไปเอาเนื้อวัวมา เอาให้เอาเนื้อวัวมาเอาเนื้อวัวมาเอามาเอามาแล้วประกอบให้มันเป็นเรือนร่างนะใส่ลำลำไส้กับไตไส้ผมให้มันด้วยนะใส่ให้มันด้วยให้ครบเลยแล้วให้มันมีเสียงร้องที่ไม่เหมือนที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน แล้วให้มันเดินแบบที่ไม่มีก่อนแล้วให้มันมีแม่พูดตัวตัวเมียด้วยทั้งตัวและหลังจากนั้นให้มันสืบเผ่าพันธุ์ของมันด้วยและมีชีวิตของมันเป็นหนึ่งชีวิตเลยที่มีลักษณะพิเศษ แบบที่คนฝรั่งเขาไปนั่งเป็นปีเพื่อศึกษาเรื่องของ นกอินทรีจนกระทั่งเป็น National Geographic เราก็ได้แค่ดูอย่างเดียว เพราะเราไม่มีคนที่ไปศึกษาทางด้านนี้ เห็นไหมใครเป็นคนทำมันขึ้นมายิ่งใหญ่มากเป็นดีไซเนอร์ที่ยิ่งใหญ่มากคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิสลามสอนเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดเลยให้เราคิดเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องๆเรียนกันอยู่เนี่ยนะครับเป็นความรู้ของเราที่กระจายบนหน้าแผ่นดินนี้ทั้งนั้นเลย เพียงแค่ว่าเราเชื่อมเรื่องของเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้หรือเปล่า ไม่ทราบว่าผิดหรือถูกนะมีคนบอกว่าอย่างนี้ครับ ในอัลกุรอานเขาเรียกอะไรนะหนึ่งอะไรนะ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนเขาเรียกหนึ่งอะไร หนึ่งอายะ ถ้าหลายๆอายะเขาเรียก สมมติสองอายะเขาเรียกสองอายะ อาลิฟยาอาลิฟตานะอายะ ทีนี้ในอัลกุรอานบอกว่าอินนะฟีคัลกิสสมาวาติวัลอารฎิวัฆติลาฟิลไลลิวันนะฮารละอายาติน อายะ ลิอุลิลอัลบาบแท้จริงในการสร้างฟ้าฟ้าและแผ่นดินในการสลับสับเปลี่ยนระหว่างกลางคืนกับกลางวันนั้นเป็นสัญญาณอายะที่ปรากฏอยู่ตรงนี้แปลว่าสัญญาณแต่อายะที่ตกลงกับน้องเมื่อสักครู่แปลว่าโองการอัลกุรอาน เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า จงเชื่อมระหว่างอายะกับอายะเข้าด้วยกัน จงเชื่อมอายะที่หมายถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติกับอายะที่มันหมายถึงโองการเข้าด้วยกัน ฝรั่งไม่ได้เชื่อมอายะกับอายะฝรั่งเขาศึกษาอายะ เขาศึกษาอายะที่แปลว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเขาจึงคุมคลื่นได้ โนเกีย โมโตโรล่า ทีวีช่องนั้นช่องนี้คุมคลื่นได้หมดเพราะเขาศึกษาอายะ เขาขึ้นฟ้าได้ เขาลงไปในน้ำได้เพราะเขาศึกษาอายะแต่เขาไม่ได้ศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าเพราะเขาไม่ได้เชื่อกับอายะ ที่มีในอัลกุรอาน ของเราศึกษาอายะอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนหนึ่งอายะ อัลเราะห์มานิรเราะฮีมสองอายะ มาลิกิยามิดดีนสามอายะ ดูอายะนี้อายะกุรอานแต่ไม่ได้ดูอายะนี้ เขาก็เลยเอาเดินขึ้นไปเราเอากุรอาน แต่อุลามะอิสลามในยุคก่อน อิบนุซีนาไม่ใช่อิบนุซีนาอิบนุซีนา อิบนุรุชด อัลคอวาริสมี อิบนุไฮตัม อัลอิดริซีและหลายหลายคนที่เป็นนักปราชญ์ที่เขาเรียกกันว่าในยุคก่อนเขาเรียกมุสลิมทั่วโลกในยุคก่อนยุคที่อิสลามเรื่องรุ่งเรืองในยุคก่อนนะครับในยุคอับบาซียะห์เขาเรียกมุสลิมตอนนั้นว่าอัลอุสตาดียะตุลอาลัมศาสตราจารย์ของโลกเพราะเป็นศาสตราจารย์ ในหลายหลายเรื่อง ดาราศาสตร์ต้องไปหาคนนี้ วรรณกรรมต้องไปหาอิบนุนารอบีเป็นคนที่เก่งในเรื่องของวรรณกรรมถ้าการผจญภัยเดินทางรอบโลกต้องไปศึกษางานของอิบนุบัตตุตอ ใครอีกล่ะ ถ้าคณิตศาสตร์ต้องไปอัลคอวาริสมี ถ้าบิดาทางด้านสังคมศาสตร์ต้องอิบนุคอลดุน โรเจอร์เบคอน ฝรั่งไปเรียนจากมหาวิทยาลัยกุตุบาในประเทศสเปนซึ่งมุสลิมเป็นอาจารย์อยู่ตอนนั้น สังเกตไหมนักวิทยาศาสตร์มักจะไว้ยามด แต่คนไวยามดทุกวันนี้ไม่ค่อยได้ศึกษาเรื่องอายะห์ ก็เลยจับกุรอานแต่ไม่ได้ศึกษาเรื่องนั้น น้อยแล้วที่จะเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ที่จะพากลับมาทั้งหมดทั้งอายะห์กับอายะห์ ลองมานั่งศึกษาอิสลามกันเรื่อยๆสิ ห้องประชุมนี้สะดวกไมโครโฟน